โชว์เพลงใหม่ แต่ว่าวันนี้ไม่มาคนเดียว ยังมีเพื่อนเอฟที่เป็นรุ่นน้องอีกคนนึงมา
อ๋อเหรอ
มาด้วยเอามี
มีชะนีมาหนึ่ง
ใช่ครับผมเอาเพลงเขา
ผู้หญิงผู้หญิง
ใช่
นี่เสื้ออะไรเสื้ออะไร
เสื้อคอนเซ็ปต์เพลงใหม่ครับผม
นี่เสื้อคอนเซ็ปต์เขาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อมีด้านหลังด้วยดูด้านหลังดูด้านหลัง
นี่ PorUnnop
ปอ เจอลาดเจอลาด
เจอลา
ตลาดตลาด
นี่ข้างในใส่ยังไงคะนี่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 คุณกดดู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 
อ๋อต้องเสื้อกล้ามเหรอ
ดี ดี ด
เอะอาจจะไปถอดีเสื้อแขกรับเชิญตลอดเวลาเขารักษาลุคหรือเปล่า
นี่
เออเอา
โอ้
ไปเปิดเขาดูอ่ะ
ไปฟังเพลงดีกว่าฟังเพลง
ไม่ฟังเพลงเดี๋ยวค่อยฟังเปิดเจอซีดีพี่มีเงินดาวน์โหลด
เขา
พี่มีเงิน
มาร้องให้
มี
ดาวน์โหลด
ฟัง
อยู่คนหนึ่งเขารอร้องเพลงอยู่ไง
เหรอใครอ๋อเหรออ๋อชะนีเหรอ
เนสใช่ครับผม
หานู่นพี่มีขนมจีนปัวร้อยอร่อย
เออ
กินกันไปก่อน
เขาต้องมาร้องเพลงให้เราฟังก่อน
สรุปจะร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวค่อยคุยใช่ไหมดีมากดีมาก
ครับผม
อะไร
ดีบ้านบ้าน
นี่เปิดล้วงได้กันเลยเหรอเนี่ย
บ้านบ้านนี่ดีดีดีมาก
ส่งไปร้องเพลงหน่อยไหม
อ่ะไปหรือยัง
ครับผม พบกับ เนส F9 เลยครับผม
ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักก็เจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า อยู่ก็เหงา อยู่ก็เศร้า ทั้งที่เราเจอกันทุกวัน ที่พบเหมือนผ่านยิ่งนานยิ่งฝืนเหมือนเป็นคนอื่นทั้งที่ยืนอยู่ข้างกันถ้าเธอยังแค่ ก็ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักก็เจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า จบกันวันนี้ คงมีน้ำตา ไม่ทนเสียเวลาให้เหนื่อยหัวใจ ยิ่งรักยิ่งห่างยิ่งทนไม่ไหวปล่อยฉันไปก็ได้ อย่าฝืน ถ้าเธอยังแค่ ก็ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรักก็จ บไม่อยากขอก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไปไม่อยากรักก็เจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า ไม่อยากรักก็จบ อยากคบก็แค่จาก จะทำได้ไหม จบกันแค่ตรงนี้ดีกว่าหากพูดว่ารักไม่เต็มปากแค่บอกลาแล้วเดินต่อไม่ได้ขอให้เธอเห็นใจ ยกเว้นเธอคงเคยรู้จักดีกว่ายอมรับคนที่ไม่เหลือใจ จบลงแค่ตรงนี้ ดีกว่า
คุณแฉแต่เช้าครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เห็นไปอยู่ในอยากนู่นกล้องอยู่นู่นลูกเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถือไมค์ให้
พิธีกรเดี๋ยวนี่ถือมา
นี่อ่ะคุณปอ
ไม่อยากรักก็จบ
ด้วย
อี
เดี๋ยว
ไม่อยากรักโอ้ย
ปอ อีปอมาตึกพี่แล้ว
ใจเย็น เพลงเศร้า
อ่ะขยับหน่อยขยับ
อีปอ
ขยับลงมาหน่อย
หน่อยขยับหน่อย
นะฮะ
ขยับลงมาหน่อยฮะ
ขยับหน่อยขยับหน่อย
อ๋อ ที่นี่ค่ะ
เป็นชะนีมาทำไมแต่เช้าๆลูก
เขาก็ต้องมาส่งผล
ต้องออกรายการ
อยากมา
งาน
บ้างสิ
ด้วยอยากมา
พี่
อยากมาโอ้
ด้วยอยากมาด้วย
ได้ข่าวไปเป็นดาราจนแบบว่า
อ๋
ได้รับชื่อเข้าชิงรางวัลด้วย
อ อ๋อค่ะมีโอกาสได้ชื่อเข้าชิงแล้วก็
เป็นนางเอกเลย
เป็นนางเอกด้วย
ดีใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าชื่อแต่ละคนก็มีแต่ตัวบิ๊กๆทั้งนั้นเลย
ตอนนั้นหนูเข้าชิงรางวัลมีใครบ้างตอนนั้น
โอ้โหมียาย่าค่ะ
โอ้โห
มีใครอีกนะมีโอ้ยหลายคนน่ะแต่หนูรู้ว่าหนูนั่งหลังยาย่า
เราเป็นตัวแทนจากเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
รู้ว่าเรานั่งหลังยาย่า
เรื่องบ่วงมารค่ะทางช่อง True for You ค่ะก็เป็นเรื่องแรก
ก็เล่นด้วยกันป่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมบ่วงมันของพี่เป๊ปนพสิทธิ์ป่ะ
อ๋อ
อันนั้นของพี่กุ้งครับพี่
ไม่ใช่ อ๋อพี่
ของพี่
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งใช่ค่ะ
ของพี่เป๊ปอีกเรื่องหนึ่งฮะ
เรียกได้ว่าทุกคนก็มีโอกาสร่วมงานกันมาเยอะ
ใช่
ไม่ได้ร้องเพลงกี่ปีแล้ว
ใช่ค่ะ 2 ปีค่ะ
ไปทำอะไรเขาไม่ให้ร้องหรือยังไง
ก็ <laughs> เล่นละครค่ะพี่มดค่ะแต่ว่าก็
เล่นละคร
อ๋อ
มีงานร้องเพลงแล้วก็ละครเวทีที่ต้องร้องเพลงอยู่ด้วยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นซิงเกิลนี่ก็เป็น2
เออ
ปีหลังจากที่ได้เล่นละครก็มีซิงเกิลนี้ค่ะ
สวยขึ้นไหม
อ๋อ
สวย
เมื่อก่อนนางจะ
ครับ
ขึ้น
แนวสไตล์ชะนีแบ๊วๆอ่ะเนาะ
แบว
เออเออ
แล้วคนก็มองว่าพอไปเอาดีด้านการแสดงเพลงก็คงไม่ทำแต่ก็กลับมามีซิงเกิล
เออ เออ ใช่
ใช่ค่ะ
ณตอนนี้
ยังทำเพลงอยู่ค่ะแล้วก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้ร้องนะก็น่าจะถึงเวลาอันเหมาะสมแล้ว
เออ
จริงๆเขาร้องเพลงเพราะมากเลยครับ
ที่จะได้ร้องเพลง
เออ
โอ้ขอบคุณ
ผม
นะ
ค่ะ
ของหนู AF9
ใช่ค่ะ
ปีนี้ปี AF10
12 ค่ะ
12 โอ้โห
12
ปอนี้แหละหนึ่ง
อ๋อ
ฮะ
หนูหนึ่งนั้นรุ่น
ฮะ
เดี๋ยวไปฉีดโบท็อกซ์
พี่เอาปองศักดิ์นะคะหนู
7ค่ะป .7
F7 ครับ F7
อ๋อเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ป.7 นะ
เออ
ค่ะ
AF ก็เดินทางมาตอนนี้กำลัง AF 12อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะ
เออ
ต้อง
คุณน้องเนสเองก็มีแฟนด้วย
โอ้ยแฟนเพลงแฟนคล
อ๋อ
อ่
ับ
มึงจะแอบทำไมเอาแล้วที่คบกันอยู่ไม่ใช่แฟนเหรอ
า
ไบร์ทเหรอไบร์ทเหรอ
ที่คบกันอยู่อ่ะ
ไบร์ทอ่ะไบร์ทอ่ะ
อะไร
เขาบอกหล่อนไปแย่งคนอื่นมาด้วย
เออ
แรงมากไม่ได้แย่งเป็นเพื่อนกันถาม
เน็ตไบร์ทเน็ตไบร์ท
เป็นเพื่อนกัน
ปอดูสิ
ผมตอบเองสิครับผมเคลียร์เอง
เออ
เร็วมากไม่ช่วยเพื่อนเลยเป็นเพื่อนกัน
เออ
อ่ะถอยลงมานิดนึง
ไม่ได้แย่งใครค่ะพี่มดไม่ได้แย่งใช่
เหรอเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เออ
เป็นเพื่อนสนิท
เขาเป็นคู่จิ้นกัน
สบายใจเป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่ในบ้านแล้ว
คู่จิ้นแต่ฉันก็ยินเขาว่าคู่จิ้นกูกลัวแอบจิ้มกันน่ะสิ
แอบจิ้นแอบจิ้น
อ๋อแอบ
แอบจิ้
เออแอบ
จิ้น
ไม่แอบหรอกเขาเรียกก็จิ้ม
น
ไอ้ปอยิ้มหมายความว่าอะไร
เล่น
ไม่เขาเป็นคู่จิ้นกันเขาสนิทกันเวลา
นี่เขามีตัวจริงแล
นี่แต่ฉันค่อ้ยหนักทีละคนไงตอนนี้มันเป็นช่วงของหนูก่อนไงลูก
ว
มาสามรอบก็พูดสามรอบเลยหมด
เออ
ก็นั่นไงก็ต้องถามหน่อย
มันเป็นช่วงของหนูก่อนไงลูก
อ่า
อ่า
ถามว่าโตเป็นสาวมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่จะเปิดตัวเป็นแฟนกัน
อ๋อก็
ทำไม
จริงๆมันก็คุยกันไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะ
ไปแย่งเข้ามาตอนนั้นมีข่าวเป็นมือที่สองที่สามอ่ะ
นี่
ไม่ได้แย่งจริงๆไม่ได้แย่งจริงๆแล้วเราคือเรารู้แค่ว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่ในบ้านเราไม่รู้ว่าข้างนอกมันมี
เออ
เป็นอะไร
เหตุการณ์อะไรบ้าง
อ๋อเราไม่รู้เรื่อง
เพราะเราอยู่ในบ้านเราไม่โลกโซเชียลเราไม่รู้
ไม่ทราบเลยค่ะ3
เออ
เดือนค่ะพี่บุโกะคือแบบเราก็อยู่แต่กับเพื่อนเอฟคือ24
อ๋อ
ชั่วโมงออกจากบ้านมาเราค่อยได้รู้ข่าวสารคือออกมาแบบเจอโอ้พี่ๆนักข่าวมาถามนู่นนี่นั่นคือ
ถาม
ตั้งตัวไม่ทันเลยเพราะแบบใหม่ด้วยค่ะมาใหม่ด้วย
เพราะตอนอยู่ในบ้านก็ไม่ได้มีโลกโซเชียลเขาไม่ให้เล่น
ไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าซีซั่นนี้เขาให้เล่นได้แล้วนะเห็น
นั่นน่ะสิ
ใช่ล่าสุด
ว่า
คะ
เออ
ใช่
ถามกลับมาที่โอเคเพลงที่ไม่ไป2
ค่ะ
ปีเพิ่งมีเพลงเดียว
ค่ะ
มาโปรโมทโอเคพี่เข้าใจอ่ะ
ซิงเกิล
เออซิงเกิล
แรกซิงเกิล
ซิงเกิ
ซิงเกิลซิงเกิลอ่ะ
ที่ให้มาค่ะ
ลแรกที่นางมีในรอบ2 ปีเดี๋ยวจะให้ร้องสัก3 รอบดีไหมฮะ
ดีเลยค่ะ
ไม่แต่เพราะนะ
อุ้ยมันน่าจ้างเอาด้วยนะ
เพราะนะ
ก็ให้มันโปรโมทก็ต้องเอาหน่อยสิ
ใช
ทำนานไหมเพลง่นี้ฮะในขั้นตอน
จริงๆแล้วคุยก่อนที่จะเข้าห้องอัดก็ประมาณ1 เดือนค่ะใช่แล้วก็จริงๆอัดใช้เวลา1
อ๋อ
อาทิตย์ในการเข้าห้องอัดแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ปล่อยออกมาให้ได้ฟังแล้วก็ถ่าย MV ต่อแล้วก็ปล่อย MV เลยค่ะ
ไม่รักก็จบ
อ๋อ
ไม่คบก็จาก
ไม่คบก็จาก
เออ
แหกปากร้องอย่างเดียวหรือมีส่วนร่วมอย่างอื่นด้วยฮะ
เขาก็ไม่ได้แหกปากเขาก็ร้องธรรมดานะพี่
เอาล่ะ ยังไงฮะ
คือได้คุยเนื้อหาเพลงด้วยค่ะแล้วก็คอนเซปต์พวกการMV อย่างนี้ว่าอยากจะได้เป็นแบบแนวไหนแล้วก็พวกเสื้อผ้าเนี่ยค่ะก็แบบได้เป็นเลือกช่วยก็คือ
อ่า
มีส่วนร่วมกับพี่ๆ
มีส่วนร่วมใน
เออ
เขา
เพลงของเราอ่ะพูดง่าย
อันนี้ชุดเราก็เลือกเองอย่างนี้ป่ะฮะคอนเซปต์นี้
ใช่ค่ะ ใช่
เอาล่ะ
อ๋อ
อีกหนึ่งคนนักร้องเอวพริ้ว
อ่
โอ้
ครับผม PorUnnop
คนนี้เขาเอวพิวมาจากไหนแต่ไรแล้ว
อืม
แต่ขอบอกว่าเห็น
นะ
ควงเอว
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ คุณลองให้จับ
อะไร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 
เคยเจอแล้วเคยทำงานกับเขาอยู่แล้วเคยทำงานกับน้องอยู่แล้วนี่เราเคยทำงานด้วยกันหลายรอบแล้วนะ
ครับผม
ซิกแพคหนังแน่นดี
เดี๋ยวขอดูเปิดไม่ต้องถอดเปิดซิกแพคนี้นี่โอ้ดีมากดีมากดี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 
โอ้ยจริงปะเนี่ยเช้าเช้ามัน
นี่เพราะล่าสุดเห็นถ่ายเพื่อีออดเสื้อลงไอจีนะ
ด มากดีมาก
เดี๋ยวอันนักร้องเขาต้องโชว์กล้ามท้องอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ดีมาก
อ่ะงั้นมาดูพิธีกรเราโชว์กล้ามท้อง
โอ้ย ไม่มีแล้วคุณ
ดี
นิดหนึ่ง
นี่ทำไมแอบซ่อนรูปขนาดนี้อ่ะคุณดูนี่
ไม่มัน
บุ๊กโกะดูรูป
อ๋อ
เออเปิดไปเถอะ
เราจะหัวนมดำ
เดี๋ยวก่อน
แล้วพอแล้วให้น้องเขาร้องเพลง
นี่อ่ะเปิดสรุปแล้วทำไมหุ่นดีขนาดนี้
ไม่ดีครับผมก็คือเหมือนเราก็เต้นทุกวันมันก็เลยเผาผลาญดีมันก็เลยชัดขึ้นมา
อ่า
สอนพี่มดหน่อยดิช่วงนี้เข้าฟิตเนสบ่อยนะติดเทรนเนอร์อยู่นะสอนหน่อย
มันลีน
ไม่ได้ติดฟิตเนส
เจ๊ฮอร์โมนตก
อะไรครับ
เจ๊ต้องเข้าฟิตเนสวันละนิดหน่อยไปเอาไปเร่งฮอร์โมนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจ๊จะเป็นคนแบบว่าวัยทองเร็วขึ้น
เอาเหรอ อ๋อ
เออ
ต้องบอกว่าน้องปอนนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ ยอมรับปล่อยเพลงอะไรมาก็จะเป็นกระแส
ถูกต้องค่ะ
เป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของทรูแล้วด้วยซ้ำไปเคยคิดว่าตัวเองจะมาถึงขนาดนี้
ไม่ มันไม่ถึงขนาดต้นๆนะครับเพราะว่ายังมีอีกเยอะแยะ
ต้นแล้วล่ะเพลง
โอ้ย
คือ
ทำไม
ต้นแล้ว
แต่ว่า
ทำตัวเก่งจังเลยเนาะค่ายเนี้ยนะ
ไม่แต่มันคือเราก็มีรุ่นพี่ที่เขาแบบโด่งดังหลายคนอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เหมือนเราได้รับโอกาสในการปล่อยเพลงแล้วเพลงที่เราเลือกมันจะค่อนข้างแบบ ค่อนข้างบ้านๆหน่อยอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้แบบเกินตัวเราไปมากเลย
ฉันอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนคิดว่าเฮ้ยแกอยู่ดีจะต้องไปร้องเพลงสไตล์ลูกทุ่งวะ
บ้านๆอย่างเงี้ย
ร้องเพลงบ้านๆ
ไม่ค่ะ ดูจากเนี่ยค่ะ
หน้า
เนท
โอ้
อุตส่าห์ช่วยนะใช่ไหม
นี่สนิทกันเนอะ
หน้าออกจาก
ดีอะ
คือยังไงเนี่ยทำไม
โอ้ยขำสะใจดีอะ
เลือก
ต้องร้องเพลงลูกทุ่งเพราะอะไรนะ
จากการร้อง
ไม่ก็ดูจาก
อะไรเงี้ยสไตล์อะไรเงี้ยฮะ
สำเนียงการร้องสไตล์
แล้วก็ลักษณะนิสัยอะไรเงี้ยครับก็
เป็นคนบ้าน
เรามีความเป็นอย่างนั้นยังไงอ่ะมันเหรอหรือไง
คือเหมือนเราจะไม่ชอบอะไรที่มันแบบหรูหราอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราชอบแบบธรรมดาธรรมดาง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็สื่อสารตรงๆเนื้อเพลงก็จะพูดตรงๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้แบบ
ไม่แต่ทุกเพลงที่ผ่านมาเป็นเพลงเร็วไงเข้าใจได้โจโจแต่พอเพลงล่าสุดเป็นเพลงช้า
อะไรทำ ครับผม ใช่ครับ
แล้วกลัวเสน่ห์ที่เต้นแบบบั้นเอวอย่างเงี้ยจะหายไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เพลงช้าก็
ร้อง
มันจะหายไปไหมมันจะหายไปไหม
เต้นได้นะครับผม ลองเพลงนี้ก็เหมือนเราก็อยากถ่ายทอดอีกอารมณ์หนึ่งด้วยครับคือเหมือนเราเต้นมาเยอะแล้วก็หาเพลงพักเอวสักนิดหนึ่งเลย
เวลาอยู่กับแฟนมันจะเต้นขนาดมันอยู่บนเวทีมันเต้นขนาดถ้าเวลาชีวิตจริงมันจะขนาดไหน
นั่นน่ะสิคะพี่มด
ใช่ไหมลูกสาวนี่ลูกสาวเก่งมาก
หมายถึงเวลาเต้นใช่ไหมพี่
หนูก็แอบถามเครปอยู่
ไม่ใช่ ถามไว้ไงลูก
เนี่ย
นี่แล้วเพลงช้ามีท่าเต้นมั้ยไม่มีใช่ไหม
จะเต้นได้เหรอ
เพลงช้ามีโยกโยกเฉยๆครับแต่
ไม่มีแบบว่า
อ๋อ
ว่าไม่ได้มีตอนแรกผมจะขอเขาเต้นเป็นโสดก็เหงาก็เหงา
หมุนเอวเลย
รักเขาเป็น
โอ้พี่มดดำ
พี่มด
เอวนี่ใช้อะไรไขควงเนี่ยฮะคุณ
พี่อยากจะทำรายการต่อไม่ได้ก็ตรงนี้แหละ
อ่ะหนูทำใหม่สิเดี๋ยวพี่นั่งดูตรงนี้
เฮ้ย
ทำสิทำสิอ่ะเต้นสิอะไรเลย
เป็นโสดก็เหงา
โอ้ตายแล้วมีความสุข
ผมเขินว่ะ
มีความสุขมากๆเช้าๆเจอแบบนี้
มันแกไม่รู้หรอกที่มันเล่นขนาดนี้มันพยายามจะกลบเกลื่อนไม่ให้เข้าเรื่องแฟนมันอยู่
ถามเลยไม่ได้หรอก
อ๋อ
เป็นโสดก็เหงา
ไม่แต่เขาบอกว่า
อีป้าฮะผู้หญิงนี่คนนี้
นี่ไงนี่คนนี้
นี่ชื่ออะไรเกรฟ
สว ย
เกรฟ
AF7
AF7 ทำไมบ้านนี้บริษัทนี้มันกินกันเองมันไม่มีปัญญาบ้านกินเหรอวะฮะ
ก็เขามีเยอะอะเนาะใน
ไม่
เด็กเขาเยอะเด็กเขา
บ้านอะ
มัน100 กว่าคน
เยอะอะ
อันนี้สนิท
น่ะเนาะ
ไม่เขาสนิทกัน
กัน
สนิทกันได้ยังไงฮะ
ตั้งแต่ในบ้านแล้วครับคือเหมือนเป็นคู่เริ่มจากเป็นคู่จิ้นมาก่อน
คือ
ไอ้เนี่ย
เหมือนคู่นี้เหรอ
อ๋อ
ด
ใช่เหมือนกันเลยู
สายตาอำมหิตของมันสายตาอำมหิตของมันว่า
เนทพูดเลยเนทพูดเลย
เหมือนกับเนทนะครับความสัมพันธ์เหมือนกับเนทครับผม
คือเนทกับไบร์ท
ไอ้พวกเนี้ยนะ ตอแหล แม่งตอแหลทั้งคู่อ่ะสรุปแล้วคือ
นี่มันมีหัวใจด้วยเนี่ยเวลาลงเนี่ยเวลาลงมี
นี่มีหัวใจอ่ะ
เห็นไหม
หัวใจด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่แต่เขาก็เปิดตัวมา
สวีทกันขนาดไหนลูก
โอ้ยไม่ต้อง
สวีทกันแค่ไหน
สวีทกันคือ
ไม่
เออ
เขาเป็นคู่ปรึกษาเป็นพี่น้องน้องเกรฟเขาเป็นรุ่นน้องเขาก็เหมือนว่าสบายใจที่ได้อยู่กับพี่ปอคือแบบปอเป็นคนนิสัยดีค่ะให้คำปรึกษาน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า อ๋อ
พูดได้ดี
พูดได้ดีพูดได้ดี
เออดีนะ
พูดได้ดีมาก
ดีดีดี
แล้วความรักของคู่เขาเป็นยังไง
ของคู่เขาก็
เออ
คือเหมือนเขาก็เหมือน อยู่กันแบบเป็นเพื่อนคือเขาสนิทกันมากเวลามีงานด้วยกันเขาก็จะแบบ
อืม
มี moment น่ารักน่ารักสนุกอะไรเงี้ยแฟนแฟนก็ชอบอะไรเงี้ยเวลาเขาแบบมีงานคู่กันนู่นนี่นั่น
อ่า
ตอนนี้สองคนนี้เหงื่อออก แล้วก็พยายามช่วยเหลือกันเต็มที่
แล้ว
ผู้หญิงคนนี้
เออ
น่าจะเป็นว่าที่แม่ของเด็กในอนาคตหรือเปล่า
โอ้โห ผมเพิ่ง21ครับเดี๋ยวดูกันยาวๆดีกว่าครับ
ฮะ
อ่า
นี่แต่น้องเด็กคนนี้เก่งมากๆนะฮะวันนี้คือกำลังจะส่งพ่อเรียนปริญญาต่อ
ครับ โอ้โห
อ๋อ
คือยังไง
เรียนอยู่ครับเรียนปริญญาเอกครับตอนนี้
อ๋อคุณส่งคุณพ่อ
พ่อจะเรียนปริญญาเอก
ใช่ใช่พ่อเรียนปริญญาเอกอยู่ก็
เรียนปริญญาเอกเลยให้คุณพ่อไปเรียน
คือตอนนี้ไงคือคุณส่งน้องตอนนี้น้องติดธรรมศาสตร์ยัง
ส่งน้อง น้องตอนนี้เข้ามาเรียนม.รังสิตแล้วครับได้ทุนก็เลยโชคดีไปใช่น้อง
ได้ทุน อ๋อเหรอ น้องสอบติดธรรมศาสตร์นะฮะ
ได้ทุนใช่ตอนแรกอยู่ธรรมศาสตร์แต่ว่าตอนนี้มาเรียนที่รังสิตแล้วครับ
น้องติดธรรมศาสตร์
เขาได้
เออดี
คือ
ทุน
ใช่
ดีดี
เพราะฉะนั้นเขาเคยถามปอทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยเอาไปทำอะไร
เออ เออ
ก็คือเขาก็เอาน้องมาส่
ครับ
งทุกอย่างเลย
ครอบครัวเขาอบอุ่นครอบครัวเนี้ย
เออ
ก็เหมือนเราจากที่เหมือนเราเคยไม่ได้มีอะไรมาก่อนพ่อแม่ก็ตอนนั้นคือแบบพยายามหาส่งเราเรียนที่ดีๆที่สุดอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็อยากแบบกลับมาแบบ
อืม
ให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เขาอยากได้สิ่งที่เขาไม่เคยได้รับอะไรมาเลย
อ๋อ คือคุณพ่อเนี่ยอยากเรียนปริญญาเอกอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เลยแบบ
ใช่คือเขาเริ่มเรียนแล้วแหละแต่ว่าก็หยุดไปเพราะว่าเหมือนต้องส่งเรา
อ๋อ
ต้องส่งลูก
อะไรเงี้ย
โอ้โ
ลูกกี่คน
ใช่ใช่
ห
พี่น้อง
3 คนครับผม
3 คน
แล้วส่งเรียนโรงเรียนประจำแบบอยากให้ได้ภาษาอยากได้ให้
ผู้ชายหมดเลยเนาะ
โอ
แบบอะไรเงี้ยดีๆอะไร
้ดีจัง
แล้ววันนี้คุณก็เลยเป็นคนส่งน้องหมดเลย
ครับ
ก็ส่วนใหญ่เราก็ออกให้หมดเลยอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้
โอ้โหสุด
โอ้ดี
แสดงว่าทั้ง
ยอดเนาะ
มาก
แปลกเด็กอายุ21กำลังจะส่งน้องเรียนตอนนี้น้องก็เข้ามาเรียนที่กรุงเทพแล้ว
ใช่ครับผม
อือหือ
คิดอยากให้น้องเข้าวงการมั้งไหม
โอ้ต้องถามมันไม่รู้จะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องผมเขาจะแบบ เขินขี้เขินจะแบบ
แนวไหนแนวไหนแนวน้องแนวไหน
โอ้ยน้อง
เล่นเล่นดนตรี
เหมือนมันเลย
คนกลางเหมือน
มากกว่าครับจะ
ครับ
กัน
เป็นแนวแบบเล่นดนตรีเงียบๆอะไรเงี้ย
ชอบดนตรี
เออ
เงียบ
ถือว่าเราประสบความสำเร็จยังสำหรับตัวเองเนี่ยเพราะว่าถ้าพูดถึงนะหลายคนอายุเท่าคุณยังโอ้โหให้พ่อต่อปริญญาเอกก็ยังไม่ได้นี่มีบ้านมีรถมีครบหมดแล้วอ่ะ
ก็ในระดับหนึ่งครับยังไม่ได้ถึงขั้นแบบที่สุดแต่ว่าเราก็ยังมีฝันของเราที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็พอใจในระดับหนึ่งที่เรามีแล้วครับผม
อืม
คืออยากถ้าสมมติมีเวลาเนี่ยเราจะได้มีเวลาพูดกับคนนี้ทุกครั้งที่เจอเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มีความน่ารักอ่ะ
ครับ อืม
คือเงินทั้งหมดเขาก็บอกเมื่อก่อนพ่อเขาแบบว่า เคยเลี้ยงเขามา
ครับ
วันนี้เขาก็เลี้ยงพ่อกลับ
อืม
นี่จริงๆมากกว่าศิลปินหล่อนแล้ววันๆแต่งเนื้อแต่งตัวหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้
ฮะ
นี่เขาก็
ย
เขาก็แต่งเรียบร้อยเรียบร้อย
ดูแลครอบครัว
ดูแลครอบครัวบ้างหรือเปล่า
สไตล์เขาไง
หนูก็เหมือนปอค่ะแต่ว่าน้องไม่เยอะเท่าปอมีน้องชายคนนึงเหมือน
หล่อ
อ่
กัน
หรือเปล่าเอามาเป็นผัวพี่สิลูกจะได้ไม่ต้อง
า
หล่อนะคะ
เลี้ยงเยอะ
ดีไหมคะพี่ช่วยหนูเลี้ยงนะ
อะไร บุ๊กบอกเอาไหม
คุณแม่เราทำงานอยู่นะคะให้ฝากซิงเกิลหน่อยดีกว่าปอ
แต่ นิด
ครับผม
นึงเขาบอกว่าที่ปอมีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะพี่เพราะคุณใส่เกงในสีชมพูตลอดเออ
มาเลย
จริงเหรอ
ไม่ชมพูตลอดใส่นอน
ถอดสิ
มันจะมีบ็อกเซอร์ ฝากเพลงดีกว่าฝากเพลงดีกว่าครับ
แล้วทำไมไปถือเคสถืออะไรทำไมต้องใส่กางเกงในสีชมพู
ไม่มันใส่มาตั้งแต่มัธยมเลยก็ติดตัวนั้นเลยครับ
ใส่ตัวเดียวมันไม่เหม็นตายหรือวะ
ไม่เหม็นไม่ซักสิซัก
ฝากไง
อ๋อ
เอ๊ะเราชอบดมเรารู้
มีตัวเดียวเหรอ
ชีวิตปกติต้องใส่กางเกงในสีอะไรเชื่อไหมเรื่องพวกนี้
ไม่อันนี้เราใส่เป็นธรรมดาแต่ว่าเวลานอนอะไรเงี้ยใช่ครับผม
ใส่นอน
แน่นอนอ่ะหนูก่อนร้องไปแล้วฝากเพลงก่อน
ฝากเพลง
ค่ะก็ฝากนะคะเพลงไม่รักก็จบไม่คบก็จากของเนสนะคะก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของเนสเองนะคะฝากด้วยนะคะดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ2
อ่า
4ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงไปเสียงรอสายนะคะแล้วก็โหลดทาง iTunes ได้เลยนะคะฝากด้วยค่ะ
ครับ
ของปอก่อนไปร้อง
ของผม เหมือนกันครับเหมือนกันโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บโหลดที่เดียวกันเลย truemusic.com หรือว่ากด2 4ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงนะครับผม
อ่า
อ๋อโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บ
รักเขาก็เจ็บใช่ครับ
อ่ะส่งกันเลยพร้อมเพลงนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับคุณปอฮะ
เป็นโสดก็เหงาก็เหงา รักเขาแต่เขาก็ไปมีใหม่
คนดีๆมีไหมฉันอยากเจอ ไม่มีใครหัวใจก็เปลี่ยวอยู่คนเดียวก็ทรมานเห็นใครเดินด้วยกันรักกันแล้วมันอิจฉา คนอื่นเขาหนาวแต่ว่าคนที่เหงาหนาวใจยิ่งกว่าจนเมื่อฟ้าให้มาได้พบเธอ คนน่ารักก็รักไม่จริงเบื่อก็ทิ้งก็ขว้างกันไป โชคดีไม่เท่าไรโชคร้ายก็มาให้เจอ เตรียมเป็นเจ้าชายกลับ ได้เป็นอีกควายหน้าตาเซ่อได้แต่ช้ำแต่เธอจะเป็นจะตายเป็นโสดก็เหงาก็เหงารักเขาก็เจ็บทุกที ไม่เคยพอดีเลยใช่ไหม เป็นโสดก็เหงาก็เหงา รักเขาแต่เขาก็ไปมีใหม่ คนดีๆมีไหมฉันอยากเจอ คนน่ารักก็รักไม่จริงเบื่อก็ทิ้งก็ขว้างกันไป โชคดีไม่เท่าไรโชคร้ายก็มาให้เจอ เตรียมเป็นเจ้าชายกลับได้เป็นอีกควายหน้าตาเซ่อ ได้แต่ช้ำแต่เธอจะเป็นจะตายเป็นโสดก็เหงาก็เหงา รักเขาก็เจ็ จ็บทุกที ไม่เคยพอดีเลยใช่ไหม เป็นโสดก็เหงาก็เหงา รักเขาแต่เขาก็ไปมีใหม่ คนดีๆมีไหมฉันอยากเจอ Oh, oh, yeah. เป็นโสดก็เหงาก็เหงารักเขาก็เจ็บทุกที ไม่เคยพอดีเลยใช่ไหม เป็นโสดก็เหงาก็เหงา รักเขาแต่เขาก็ไปมีใหม่ คนดีๆมีไหมฉันอยากเจอ เป็นโสดก็เหงาก็เหงา รักเขาก็เจ็บทุกที ไม่เคยพอดีเลยใช่ไหม กอดตัวเองไว้คนหนาวตั้งใจกอดเขาเขาก็มั่นใจ เป็นเพียงคนโชคร้ายตลอดปี คนดีๆอยู่ไหน ฉันอยากเจอ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรแท้ตราเก๊กหล่อ